จ๊ะเอ๋พี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้มารอบค่ำพี่น้อง สิพามาตำชั่ว ตำชั่วขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 อย่าเว้าหลาย อย่าห่างพี่น้อง ตำชั่วขนมจีน เป็นเมนูที่บ่คาดคิด บ่คาดคิด บ่คาดฝัน <laughs> คิดอะไรไม่ออก มากันเลย พี่น้องเอ๋ย บ่ใส่เผ็ดแฮงดอกพี่น้องเอ๋ย ย้านมันเผ็ด เนี่ยๆๆ ใส่แบบนี้เนาะ โอ้ หนังก็บ่หนังพี่น้องเอ้ย เสียงหนัง ตำซั่ว ตำซั่ว ปรุงก่อนพี่น้อง จักหน่อยก่อน โอ้ แป้งนัวก็ได้ คือน้ำบ่ มันบ่ออกพี่น้อง โอ้ เนี่ย เอาบ่ออกเนี่ย เสียงหนังพี่น้อง เสียงหนัง โอ้ พอใส่หลาย มันสินัวโพด นี่ไง <laughs> บ่ออกดอก อยากกินสีเขียวนี่จักหน่อย ส่วนจีนใส่ตำใส่แตงนะ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง มันจะอร่อยบ่ บ่ทันเคยจัดเมนูนี้จักเทื่อ
เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม ไม่มีทาง
ไปเลยพี่น้องไปเลย อาหารจานด่วน
ขอบใจที่
ยับแข็งโอ้ หกขนาดมื้อนี้ขัว นี่ขนมจีน ขนมจีนสาว
สนามบินเก่า
ขนมจีนงามๆขนมจีนสาวเลย
มาได้สักที แน่ครับ
นี่
โดนพวกเขาเล่น
เอาจังไหนล่ะพี่น้อง อยู่ใส่เบิดเดิมสิกินบ่เบิด
ไม่ให้ครับ
ผมหมกใหญ่ เพิ่มความนัวจักหน่อยก่อนพี่น้อง อย่างบ่นัว
รู้สึกหรือเปล่ารู้สึกอย่างนั้น
ผมที่เจอคนข้าง เจ้า แล้วข้า แต่มันก็มีเหตุ มันเป็นที่เดียวกับที่มัน
คุณเลยสงสัยว่ามันคุ้มกันไหม
โอเค ชิมก่อนพี่น้อง
ใช่ฉันก็พอ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
งั้นก่อนอื่น
จังได
คือเราเหนื่อยกันหมด พานายกลับ IST อย่าไปช้า
โอเคครับพี่น้อง รสชาติได้แจ๋ว
ที่จริงไม่จำเป็นต้องมารับนะฉันบอกกับปาร์ตี้แล้วว่าฉันจะมา เขาให้มาช่วยให้นายกลับไป 32แต่มันกลับมาไม่ทัน
ยับมาพี้พี่น้อง มาเบิ่งช็อตเด็ดพี้ <laughs> โอ้ หัวหกหลายพี่น้องเอ้ย เอา สาม สอง หนึ่ง จังหวะนี้ต้องมา จวด
แกไม่ได้คุมร่าง จากนี้แกก็ได้แต่ดูเฉยๆ เพราะความสุขอย่างเครื่องแบบของแกเรียบร้อย ตอนนี้แก โปรสิต อยากจะลงมือ คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกเหรอ
นี่ไง
ตลกสิ้นดี
ของกินกับพี่น้อง มีเท่านี้ล่ะ
ก็แค่ควาย
หน้าตามันก็บ่งามปานใดดอก สุปู พี่น้องเอ้ย
การเป็นพี่เลี้ยงแก
ตำซั่วขนมจีน
ต้องการเก็บกวาด
เมนูอาหารจานด่วน
ชอบ
เอ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิพามากินซั่วขนมจีนครับพี่น้อง ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขออนุญาตไปกินก่อนครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ